อ่านี่สรุปก่อนสรุปคือเราต้องทำคอนเทนต์ให้ถูกกลุ่มแล้วก็ยิงให้ตรงกลุ่มสี่กลุ่มเมื่อกี้เนาะนะครับ อ่ะทีนี้ตั้งแต่ทำคอนเทนต์เลยสิ่งที่ AI ช่วยได้นะครับนี่คืออ่าโปรแกรม AI ของผมเนาะเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้งานประจำนะครับสมมติผมพิมพ์เข้าไปนะครับว่าอ่ะขอข้อมูลสินค้าคอลลาเจนหน่อยนะครับอยากได้เป็นรายได้นะครับยอดขายแล้วก็วิดีโอที่ทำแล้วทำรายได้ได้สูงสุดนะครับสังเกตด้านขวานี่ไฮไลท์นี่คือวิดีโอที่แบรนด์นั้นๆน่ะทำแล้วได้ยอดขายนะครับสูงสุดนะครับเราสามารถที่จะกดเข้าไปดูวิดีโอเหล่านั้นได้เลยครับว่าเขาไปทำวิดีโอแบบไหนพูดยังไงนะครับจากนั้นสามารถให้ AI generate สคริปต์ที่เขาพูดในวิดีโอนั้นออกมาได้เลยนะครับ จากนั้นเราสามารถให้ AI นะทำให้สคริปต์เราเนี่ยเหมือน refine อ่ะ enhance ปรับปรุงให้มันเหนือกว่าได้นะครับคำอธิบายเนี่ยละเอียดมากตั้งแต่กล้องเห็นไหมครับกล้องถ่าย close up ที่แขนโอ้โหก็คือแบบละเอียดมากนะครับว่าต้องถ่ายอะไรตรงไหน แล้วก็สคริปต์เสียงบรรยายก็ละเอียดมากนะว่าต้องพูดอะไรบ้างนะครับทั้งหมดนี้ AI ทำให้หมดเลย เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งแล้วที่ AI ช่วยได้ก็คือแก้ปัญหาเรื่องของคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะฮะ